จริงๆแล้วอ่ะก็เป็นพนักงานประจำบริษัทธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละแต่ว่า
ค่ะ
เป็นพนักงานประจำบริษัทธรรมดาแต่ก็มีความฝันเป็นสาวๆเนี้ยเราก็ฝันว่าเราอยากมีร้านเล็กๆน่ารักน่ารักของตัวเองนะก็เลยเกิดเป็นที่มาที่ว่าคือประจวบเหมาะกับ หาที่ทำเลที่เราชอบได้ เราก็เลยทำไลบรารีขึ้นมา โดยมีคอนเซ็ปต์ว่า อยากให้เป็นห้องสมุดของที่บ้านเราเองนี่แหละแล้วให้เพื่อนๆมานั่งอ่านหนังสือมาคุยกันมาอะไรก็ได้หลังๆก็เริ่มมีอาหารขายมีขนมขายมีเครื่องดื่มเข้ามาเท่านั้นเองจริงๆเปิดบ้านเปิดห้องสมุดของตัวเองให้เพื่อนๆอ่าน ประมาณนี้แล้วก็เราใช้เป็นไลบรารีภาษาไทย เพราะว่าวันนี้ภาษาไทยก็สวยได้ไม่แพ้ภาษาอื่นเลยเคยไปญี่ปุ่นแล้วก็เห็นว่า ทำไมเวลาเราไปแล้วร้านเกี๊ยวซ่าเล็กๆเป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่เห็นจำเป็นต้องรู้เลยว่าร้านชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรเนี่ยแล้วมันมีวัฒนธรรมภาษาที่สวยของเขา เราก็เลย library ก็เป็นภาษาไทยได้ เราก็เลยทับศัพท์ให้เป็นชื่อเฉพาะเป็นแบบ คำอ่านไลหีบราซีรีเท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้น 3-4 ปีก็มามีสาขาสองคือว่าสาขาแรกมันอยู่ได้มีลูกค้าชอบเราก็มีกำลังใจเราก็ทำอีกสาขาหนึ่งประมาณนั้นค่ะ ชอบอ่านหนังสือแต่ไม่ใช่เป็นหนอนหนังสือประมาณว่า คืออ่านแบบต้อง บางคนเขาจะอ่านวิชาการเยอะๆหรืออ่าน แนวไหนนิยายเยอะหรืออะไรเงี้ยแต่ของพี่จะเป็นแบบ ชอบอ่านเป็นคนชอบหยิบอะไรก็ได้มาอ่าน ถ้าอยู่ในห้องน้ำก็ต้องอ่านอะไรก็ได้ที่มันข้างๆเนี้ยที่มีหนังสืออยู่ในห้องน้ำก็มีหนังสืออยู่ประจำหรือถ้าไม่มีหนังสือไปที่อื่นก็ไปหยิบขวดแชมพูมาอ่านอะไรเงี้ยคืออะไรก็ได้อ่ะ คือมีความรู้สึกมันเพลินดี เวลาไปต่างจังหวัดก็เอาหนังสือไปบ้างอะไรเงี้ย เป็นคนชอบอ่านแต่ไม่จำกัดว่าต้องอ่านแบบอะไรแต่ไม่ได้เน้นวิชาการหนัก เป็นคนไม่ชอบวิชาการมากขนาดนั้นแต่อ่านได้เกือบทุกแนว จริงๆเป็นคนชอบทำอาหารชอบทำขนมมากกว่า แล้วก็เป็นคนชอบดีไซน์เพราะว่าจบสถาปัตย์มา
อ๋อ
ก็เลยมันก็มาบวกกันค่ะก็สิ่งที่เราชอบทั้งหลายเราทำดีไซน์ได้เราก็อยากรู้อยากทำได้ว่าร้านเรามันต้องเป็นแบบไหน เราชอบเที่ยวไปในร้านโน้นร้านนี้อะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วสามีพี่เขาก็เป็นสถาปนิก ก็เหมือนทำด้วยกันสองคนน่ะช่วยช่วยกันทำขึ้นมา เราชอบทำขนมอยู่แล้วเราชอบทำอาหารอยู่แล้วเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม
อืม
แล้วเราก็ปรับ กินตามรสชาติที่เราชอบ แล้วเราคิดว่าคนอื่นก็คงชอบมันเหมือนเราแหละอะไรเงี้ย แต่เป็น concept เพราะว่าแฟนเขาชอบอ่านหนังสือ
อ๋อ
จริงๆหนังสือในร้านส่วนเยอะที่เป็น magazine จะเป็นของเขา
ค่ะ
มี magazine เคยนับประมาณแบบ 1,000 2,000น่าจะถึงอะประมาณนั้นเลย
อืม ค่ะ
มันจะหาอ่านได้ยากมากคือถ้าหาที่ไหนอ่านไม่ได้ให้มาที่ library
ค่ะ
เมื่อ10 ปีที่แล้วก็มียังอยู่ในนี้ตอนมานี่มิ้งมากแต่ตอนนี้ก็เริ่มเยินละ
อืม เปื่อยเปื่อยหน่อยค่ะ
ตอนอยู่บ้านมันก็ยังสวยอยู่
ค่ะอ๋อ
ก็คือเราอยากจะเข้าไปในเมืองมากขึ้นมากขึ้นรู้สึกว่าที่เนี่ยมันไกลละคือถ้าขยายสาขาแล้วไปไกลกว่านี้ มันก็จะถ้าจะไกลกันละอะไรเงี้ยเราก็หาที่ในเมืองแต่
ไกลไป
concept ให้มันเป็น library แล้วก็เป็นบ้าน
ค่ะ
เป็นที่ที่นั่งสบายเหมือนเดิม มันก็ค่อยๆหาเรื่อยๆอยากได้สักสุขุมวิท มาเจอก็โชคดีหาอยู่นานหาแล้วก็หยุดหาแล้วก็หยุด จนมาได้ตรงสุขุมวิท24ได้เป็นบ้านเหมือนกัน
อืม
ก็ renovate เอาจนเป็นสาขา2ขึ้นมา
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ในแง่ของการเรียนรู้คือได้ในเรื่องของ service เยอะขึ้นเป็นเรื่องของ service mind เราก็รู้ใจเขาใจเรามากคือวันแต่ก่อนที่ผ่านมาเราเป็นลูกค้าตลอดเลย เราก็มองในแง่ลูกค้าวันนี้เรามาเป็น เหมือนเป็นแม่ค้าเป็นคนขายของเราก็จะมองว่า อ๋อสิ่งไหนที่เราเคยชอบสิ่งไหนที่เราเคยไม่ชอบมันก็ต้องปรับใช้
อืม
แล้ววันนี้ ถ้ากลับไปเป็นลูกค้าร้านไหนอีก ก็จะเหมือนเป็นลูกค้าที่ดีขึ้น มันได้สอนเราตรงนี้
อืม
แต่ก่อนเราอาจจะไม่ติด วันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องติดอะ เรารู้สึกว่าเด็กเขาคงดีใจอะไรเงี้ย ประมาณนั้น หรือ เราบริการแบบไหน เขาชอบ เวลาเราไปนั่งที่ไหนเราควรพูดจากับเด็กยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใครมาพูดกับเราไม่ดีเราโห เราเป็นแม่ค้าเราพูดกับเราดีๆก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนกันเวลาเราไปไหนเราก็
ค่ะ
เป็นคนที่ดีขึ้น
อื
ในแง่ของการไปใช้บริการที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ม
เข้าใจมากขึ้นซึ่งจริงแรงบันดาลใจ
อืม
เท่าที่เห็นและจับได้เป็นรูปธรรมมาเกี่ยวกับร้านนี้ซึ่งอยากจะแชร์ก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบ่งปัน ความจริงหนังสือที่บ้านมีค่อนข้างเยอะมีเป็นตู้เลยแล้วก็เก็บ เรียงเป็น magazine บ้างเป็นอะไรบ้างพวกนี้จะเป็นของสามีซะส่วนใหญ่ ซึ่งเขาหวงมาก ใครไปทำหนังสือเขายับงอบิดนี่นะเขาจะแบบ ที่ทำเองเขาโกรธนะเอ๊ะไม่เยอะไม่วางให้มันดีๆ อย่าเอาอะไรไปค้ำได้ไหมหรืออย่าคว่ำได้ไหมมันแบะ ซึ่งเขาจะอ่านเร็ว และเก็บ ดีแล้วก็เรียงไอ้เราก็โอเคช่วยจัดเรียงช่วยเขาถนอม magazine ส่วนใหญ่จะเป็นของเขาแล้วก็จะมีเรื่องของหนังสือออกแบบ เขาเป็นสถาปนิกแล้วเขาก็ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบก็จะมีหนังสือ ถ่ายรูปด้วยเป็นงานอดิเรกเขามีหนังสือออกแบบทางด้านภูมิสถาปัตย์สถาปัตย์งาน Communication Art อย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเป็น graphic design ด้วยเพราะว่าเขาซื้อตั้งแต่ตอนเรียน พี่ก็ซื้อแล้วก็ซื้อตอนทำงานตรงออฟฟิศนี้ซึ่งไอ้พวกนี้มันแพง แล้วมันก็ บางเล่มมันก็หายาก ค่ะ แต่วันหนึ่งพอเรามาทำร้านเนี่ยก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งมั้ง บอกเรานานมากละจำไม่ได้ว่าเพื่อนคนนั้นคือคนไหน ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทนะ ก็เคยพูดกันมาว่าอันนี้เราไม่ได้ถามอะไรเขานะแต่วันนึงเขาก็มาแชร์กับเราว่าเฮ้ยหนังสือเนี่ย มี เยอะๆแต่เก็บไว้ที่บ้าน โดยไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยวางไว้ในตู้เฉยๆกับ ตู้เอามาให้คนอื่นอ่านสัก10 คน แต่มันพัง มันเยินมันก็ยังมีประโยชน์กว่าไหม มันก็เลยเป็นเหมือน ทำให้เราคิดได้ว่าเฮ้ย เราเอามาแบ่งคนอื่นบ้างก็ได้ก็ดี คนทุกวันนี้อ่านหนังสือน้อยลงน้อยลงมันเป็นเหมือนพื้นฐานการศึกษา ที่จริงๆอ่านอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ดี มันจะช่วยแบบพัฒนาคนขึ้นเยอะมากขึ้นถ้าเราเห็นอะไรดีเราก็อยากให้คนอื่นอ่านเหมือนแบบเฮ้ยเห็นว่าดีคุณอ้อไปอ่านดีเล่มนี้ดีทุกวันนี้ก็ทำอย่างนั้นอยู่ แต่ก่อนที่มันเป็นอย่างนั้นมันก็มีแรงบันดาลใจจากคำพูดเล็กๆคำเดียวเองแล้วเราก็เลยโอเคเราเอาหนังสือที่บ้านมานั่งคุยกันจริงๆไอ้ประโยคนี้เรานั่งฟังพร้อมกันเพื่อนคนที่เราพูดที่เขาพูดให้เราฟัง ก็ฟังพร้อมกันเลยว่าเออก็จริงนะ ขับรถกลับบ้านก็นั่งคุยกัน แล้วก็เห็นด้วยกันว่าเอามาก็แล้วกันเอามาแชร์ให้คนอื่นบ้างก็ได้เพราะว่าถ้าเรานั่งไล่ซื้อวันที่เปิดร้านมันไม่มีทางเต็มเชลฟ์แล้วมันก็ไม่ได้สะท้อนตัวของเรา คืออันนี้มันเป็นบ้านเราห้องสมุดของเราเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นหนังสือที่ ฉันชอบเท่านั้น หรือเราชอบเท่านั้น จะไม่มีหนังสือแบบ ในเพื่อนสัตว์เลี้ยง gossip มีบ้างนิดหน่อย <laughs> มีบ้างนิดหน่อย กอล์ฟ อะไรอย่างเงี้ยธรรมะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็จะมีที่เราชอบเท่านั้น เพราะมันเป็นห้องสมุดของเรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาของเรามา ค่ะแล้วก็ยกย้ายออกมาวาง จนหลังๆต่อมาก็จะมีเพื่อนบางคนซึ่ง มันเหมือนมันจุดประกายต่อๆมาเขาก็มีหนังสือที่บ้านเต็มเลย แล้วเขามาที่ร้านเราแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ อยากได้ไหมเขามีหนังสือแบบเนี้ยเขาเก็บอย่างดีเหมือนกันเขาไม่รู้จะเอาไปไหน ถ้าเอามาให้คนอื่นได้อ่านด้วยอ่ะ ให้นะให้เราขับรถไปเลยเอา เถอะให้จะซึ้งน้ำใจให้มาอะไรเงี้ยแต่เขาก็ดีใจด้วยที่เขาให้ของเราแล้วเราเอามาใช้ให้คนอื่นอ่านได้ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไอ้ครั้งแรกที่ทำอ่ะไม่ได้ตั้งเป้าว่ามันจะต้องเป็นยังไงไปถึงขั้นไหนอะไรเงี้ย คือทุกวันนี้เวลาทำอะไรคิดว่าทำให้ดีก็พอละ
ค่ะ
ทำให้คนเขาพูดถึงเราในแง่ที่ดี
อืม
ทำให้คนเขาชอบให้เขามาอะไรเงี้ยแค่นี้ก็ happy ละ
อืม
แต่ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันต้องถึงขั้นนี้นะแล้วมันใช่ แล้วเราจะค่อยไปถึงตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เวลาไปก็แผนระยะสั้นๆอย่างพอไปสาขาสองเนี้ยทุกคนก็ถามว่าจะมีสาขาสามอีกไหมที่บอกว่า
อืม
ไม่มียังไม่มี
ยังไม่มี
คือถ้าเรากระโดดไปเร็วๆแบบเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมมติว่า กำลังดังสมมตินะ เฮ้ยมีคนพูดถึงไลบรารีแล้วเยอะขึ้นเยอะขึ้นบางคนอาจจะแบบงั้นเปิดเลยเปิดเร็วๆเลยไปเรื่อยๆ แต่เวลาก้าวไปเร็วๆเนี้ยมันอาจจะพลาด แล้วเราไม่ได้หวังจะเอาเงินอะไรเยอะมากมายในการขยายสาขา เพราะถ้าทำแบบนั้นแล้วทำได้ไม่ดีก็อย่าทำดีกว่า
อืม
ไปช้าๆแต่ทำให้มันดีดีกว่า
อืม
ดูแลให้มันทั่วถึงดีกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่อยๆไปมันอาจจะเป็นแบบ
ไป
เราไม่ได้เป็นนักธุรกิจหญิงเก่งขนาดนั้นอะเราเป็นแบบนี้เราแค่ทำตามความฝันเราเราทำสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขลูกค้ามีความสุขก็พอละ